ปัญญาที่เรา จะใช้กับกิเลสมัน มันต้องเป็นผู้มี ความ รู้ความเข้าใจรอบคอบ เป็นเกี่ยวกับเรื่องศีลเรื่องวินัยนี่ วินัยที่หนัก คือว่าโทษโทษหนักที่เรียกว่าครุกาบัติ ที่ ทั้งปาราชิกสี่ สังฆาทิเศษสิบสาม ปาปาราชิกสี่นั้นไม่ต้องพูด เมื่อเราผิดมาแล้ว ในการบวชในครั้งก่อนๆถึงอย่างไรมันก็ไม่ขึ้นที่จะบวชจะกี่สิบครั้งก็ไม่ขึ้น เพราะท่านเรียกว่าเป็นตาลยอดด้วน แต่สำหรับสังฆาทิเศษนั้นถ้าเป็นมาในอดีต ถ้ามาบวชใหม่แต่ ลาสิกขาไปแล้ว มาเป็นในอดีต เป็นอยู่เท่าไหร่กี่เดือนกี่ปี มาบวชใหม่ สำหรับผู้ปฏิบัติแล้วมันก็รู้โดยตนเองทั้งสิ้น ว่าผิดอะไรผิดอย่างไร เพราะขณะที่จิตเราเข้าถึงสมาธิ อัปปนาสมาธิคือฌานสี่แล้ว ความระลึกได้จิตที่สะอาดมันก็ขึ้นมา เมื่อขึ้นมามันก็ก่อกวน นั่นต้องสารภาพกับคณะสงฆ์หมู่สงฆ์ แล้วก็ สงฆ์ข้อวินิจฉัยให้เองเราก็จะต้องอยู่ปริวาส ตามกำหนดเวลาที่เป็น แล้วก็มีสวด <coughs> ประชุมสงฆ์สวด อีกครั้งเมื่ออยู่ครบกำหนดเป็นหนึ่งเดือน ก็อยู่หนึ่งเดือน เป็นปีหนึ่งก็อยู่ปีหนึ่ง พระสงฆ์ก็สวดอภานให้ เมื่อสวดแล้ว ตนเองก็ไม่สงสัย สงฆ์เองก็ไม่มีผู้คัดค้าน ก็หมายความว่าเราบริสุทธิ์ ที่สำหรับ อาบัติที่ต่ำกว่านั้น ตั้งแต่ทุลใจลงมา เป็นสิ่งที่ทำคืนได้ทั้งสิ้น การทำคืนก็คือการแสดงเสีย ล้างตัวเสีย ถึงแม้จะผิดอยู่ตลอดที่เราบวชสมมติว่าบวชสองปีสามปีห้าปี ผิดอยู่ตลอด เช่นว่าเป็นนิสกีปาจิตตีอยู่ตลอด เพราะใช้เครื่องนุ่งห่มเช่นผ้าไตรจีวรไม่ครบไม่ถูกต้องตามพระวินัย เช่นสบง ใช้สบงเลวแทนสบงขันอย่างนี้ หรือสังฆติชั้นเดียวอย่างนี้ ไม่ถูกต้องตามพระวินัยมันหยัด ก็หมายความว่าเราเป็นผู้ครอง สังฆาพระจีวรได้ผืนเดียว ไม่เป็นไตรจีวรเป็นเอกจีวรไป อ่า ข้อที่เรานุ่งห่มอยู่นั้นก็เป็นนิสกีตลอด แต่เมื่อเราลาสิกขาแล้วเราสึกแล้วสิ่งนั้นมันก็หมดไป ไม่ได้เป็นโทษติดตามมา เพราะว่าสิ่งนั้นเป็นเป็นสิ่งที่ทำคืนได้ แล้วคนที่ลาสิกขาทุกๆคน วันลาสิกขานั้น ก็ได้แสดงอาบัติลงล้างตัวแล้วทั้งสิ้นก็ไม่ว่าหมดแค่นั้น ในการที่ว่ามันมาเกิดขึ้นนั้น ไอ้ความชั่วทั้งหลายนะที่เรียกว่าที่เคยแสดงธรรมมาครั้งก่อนๆแล้วบอกแล้วว่า ความชั่วที่เรากระทำไว้ แม้จะนานเท่าไหร่ก็ตาม มันเป็นอุปธิที่นอนก้น อยู่ส่วนลึกของจิต เมื่อเราทำวิปัสสนา เราละ สิ่งต่างๆข้างบนมันออกไป ไอ้ส่วนที่นอนอยู่ข้างล่างมันก็ขึ้นลอยขึ้นมา ทีนี้เมื่อเรารู้ว่าเราทำถูกต้องแล้ว เราไม่สงสัยในการกระทำของเราแล้ว มันก็หมดไป แต่การที่จิตของเราเกิดนึกคิดขึ้นเรื่อยมีวิตกอยู่นะ ก็เพราะสังขารมันปรุงแต่ง เมื่อสังขารมันปรุงแต่งถ้าเราไม่รู้จริง เราวินิจฉัยไม่ได้ เราก็เข้าใจว่าเราไม่มีความผิดมีความชั่วติดตัวมา มันเป็นอย่างนี้ จึงทำให้เรา นั่ง ตั้งไม่ได้จิตของเราตั้งไม่ได้เข้าถึงอัปปนาไม่ได้ ไม่ใช่เรื่องอื่น ฉะนั้นเราต้องรู้จักอย่างนี้ สำหรับคฤหัสถ์ ศีลมันขาดไปวันนี้ ข้อไหนก็ตาม เมื่อต่อด้วยการขอเอาเรียกว่าสมาทาน สมาทานเอาจากพระ ขอจากพระก็ได้เรียกว่าศีลสมาทาน แล้วก็ใช้วิรัตเอา คือก่อนจะหลับจะนอน กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้ว เราก็ทุกคนที่นับถือพระพุทธศาสนา ต่างก็เป็นผู้ที่ต้องไหว้พระ ทุกคน เอามาเราไหว้พระเสร็จเราก็อธิษฐานเอา ศีล ว่าศีลที่เราทำผิดทำพลาดไปในวันนี้ ข้อไหนก็ตามใจ เพราะศีลเนี่ยถ้าขาดข้อนั้นมันก็ขาดหมด แต่ว่าเป็นโทษสำหรับข้อที่ เราทำผิด ศีลหน้า ศีลแปดนี่ก็เหมือนกัน มาทำผิดข้อนั้นก็ขาดทั้งหมด อ่ามันผิดเรียกว่าไม่เป็นศีล แต่ว่าที่เป็นโทษ ต้องตกนรก มันมีแต่ข้อที่ ที่เราทำขาด เท่านั้น เราต้องเพียรอย่างนี้เราต้องมีความต้องมีปัญญารู้จักวินิจฉัยซึ่งศีลหรือวินัย ถ้าเราไม่รู้จักวินิจฉัยแล้ว อันนั้นแหละท่านเรียกว่าโมหะ ไอ้โมหะเข้าครอบงำเราก็ทำให้จิตเราวุ่นวาย ไม่รู้จะไปออกช่องไหน เกิดความเดือดร้อนใจขึ้นมา นั่นเป็นอย่างนี้ อันทุกองค์พระเณร ให้เข้าใจเรื่องการรักษาศีลการรักษาวินัย มันไม่ใช่เป็นของยากเย็น ให้เมื่อเราเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะอยู่แล้ว สิ่งอีกอย่างหนึ่ง เมื่อเรามีสติสัมปชัญญะอยู่แล้วการที่เราจะทำอะไรมันมีสติอยู่แล้ว มันก็ย่อมระลึกได้ว่านี่ผิดหรือไม่ผิด จะพูดสิ่งที่พูดนี่ผิดหรือไม่ผิด จะทำด้วยกาย สิ่งนี้ผิดหรือไม่ผิดมันก็รู้อยู่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามมันผิด ดื่มสุรามันผิดก็รู้ พูดโกหก พูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเหลวไหล มันที่ขาดศีลมันพูดโกหกพูดมุสาจึงขาด ส่วนที่ว่าพูดคำหยาบ พูดส่อเสียดพูดเหลวไหลไม่ถึงขาดเป็นแต่เพียงศีลด่าง ศีลทะลุศีลด่างศีลพร้อย เท่านั้น แต่มันเศร้าหมองนั่นแหละศีล ให้เรา นี่แหละ จึงว่าผู้บวชมา ขั้นต้น เราจะต้องเป็นผู้ รู้จักรักษาศีล ให้บริสุทธิ์และเข้มงวด ถ้าเรารักษาศีลบริสุทธิ์แล้ว ตามพระวิสุทธิมรรคก็บอก ศีลวิสุทธิจิตก็วิสุทธิ เมื่อจิตวิสุทธิได้ทิฏฐิคือความเห็นก็วิสุทธิ บริสุทธิ์ได้การที่มีความเห็นผิดผิดไขว้ไขว้เป๋เป๋อยู่ ไม่เป็นไปตามทำนองของธรรม ก็เพราะศีลไม่ดี มันบังเราเสมอ โมหะเกิดขึ้นเป็นตัววิชาเกิดขึ้น ครอบงำจิตเรา ไม่รู้ ทิฏฐิก็เลยผิด ทิฏฐิคือความเห็นผิดนี่ร้ายมาก เห็นผิดขาวเป็นดำทีเดียว <coughs> เช่นที่ปัจจุบัน มี อาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่บางท่าน เช่นว่าคิดผ่าตัดพระอภิธรรมผ่าตัดพระสูตรพระวินัย อะไรเหล่านี้นี่ เข้าขั้นแล้ว เข้าขั้นแล้ว คือว่าหรือที่คำพูดเพียงคำเดียวว่า เขาไม่เชื่อพระไตรปิฎก แล้วเราบวชในพระพุทธศาสนา พระไตรปิฎกได้มาอย่างไรเราก็รู้อยู่ มาจากไหนก็รู้อยู่ แล้วในพระไตรปิฎก ก็มีหลักที่จะตัดสินธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า ว่าจริงหรือไม่จริงก็มีอยู่แปดข้อ เป็นเครื่องตัดสินชี้ขาด ให้เราใช้ทั้งแปดข้อนั้น มาพิจารณาดูมันเข้า ทำใดๆก็ตามศีลใดๆก็ตามที่ใครพูดขึ้นกล่าวขึ้น แล้วก็ไปตรวจดูตามหลักตัดสินธรรมวินัย ก็จะเข้าใจได้ชัด ทีนี้ผู้ที่พูดว่า เชื่อไม่ได้พระไตรปิฎกแล้วเราถามเขาสักคำแล้วท่านเชื่ออะไร ท่านเชื่ออะไร ที่เขาไม่เชื่อพระไตรปิฎกเอาอะไรเป็นหลักในการปฏิบัติ เชื่อตนเองอย่างนั้นหรือ ถ้าเชื่อตนเองว่าตนถูก ตนเองนั้นรู้ได้อย่างไรว่าถูก รู้ได้อย่างไร ตนเองเป็นพระอรหันต์หรือเป็นผู้ตรัสรู้เองหรือ ธรรมะที่ว่าถูก ก็ตนเองหมายความว่าผู้นั้นก็เป็นพระพุทธเจ้าเท่านั้นเอง คือว่าไปล้มล้าง พระคัมภีร์พระไตรปิฎก เรียกว่าผ่าตัด เป็นง่ายๆเหมือนกันว่า นี่ที่เห็นหนังสือได้พบได้อ่านนี่ว่าพระพุทธเจ้า ไม่ได้เกิด ไม่ได้ประสูติในวันเพ็ญเดือนหก แล้วก็ไม่ได้ตรัสรู้ในวันเพ็ญเดือนหก แล้วก็ไม่ได้นิพพานในวันเพ็ญเดือนหกต่างวันกัน เขาว่าเป็นไปไม่ได้ที่มนุษย์ เอ้ผู้ที่เกิดมาเป็นมนุษย์ จะตายตรงกันในวันนั้นวันนั้น มีตั้งมากมายคนธรรมดานี่แหละเกิดวันไหนตายวันนั้นมีเยอะแยะ ไม่ต้องอื่น ที่นี่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์บำเพ็ญบารมีมาสี่อสงไขยกันหนึ่งแสนกัป พระองค์เป็นผู้มีบุญกุศลมาก มีบารมีมาก บำเพ็ญบารมีตั้งสามสิบทัศ บารมีที่พระองค์บำเพ็ญมาไม่ใช่น้อย สี่อสงไขยหนึ่งแสนกัป อสงไขยหนึ่ง ก็เขียนเลขหนึ่งลงไป เติมเลขศูนย์ทางขวามือไปร้อยสามสิบตัวเรียกว่าอสงไขย แล้วมันตั้งสี่อสงไขย แล้วก็หนึ่งแสนกัป กับหนึ่งเท่านั้นก็เป็นเวลาถึง หกพันสี่ร้อยยี่สิบ ล้านปีเรียกว่าหนึ่งกัป แล้วมันตั้งแสนกัปมันเท่าไหร่ เจ้านี้ แล้วว่าผู้ที่ เหยียบย่ำพระไตรปิฎกพระธรรม เราเรียกว่าเป็นพระได้หรือ นี่อ่ะ ที่กล่าวคำออกไปเช่นนั้นไม่ต้องอื่นไกลสู่พุทธวจนะ ในพระไตรปิฎกทั้งหมดจะไม่มีส่วนที่ถูกเลยหรือ ก็หมายความเป็นผู้ตู่พุทธวจนะโดยตรง เป็นผู้ไม่ถึงพระรัตนตรัยซะด้วยซ้ำท่านผู้นั้นหรืออาจารย์ผู้นั้น ถ้าท่านเป็นผู้ถึงพระรัตนตรัย ท่านไม่กล่าวไม่กล้ากล่าวอย่างนั้น พระธรรมของพระพุทธเจ้าที่จะรู้แจ้งเห็นจริง รู้แจ้งแทงตลอดได้ ไม่ใช่อาศัยอ่านในหนังสือแล้วมันจะรู้ได้ อ่านตำราให้หมดทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ในในพระไตรปิฎก มันก็เป็นพระอริยเจ้าไม่ได้ ครั้งพุทธกาลครั้งพระพุทธเจ้ายังมีอยู่ ก็ยังมีพระที่ มีความรู้จบเจนพระไตรปิฎก ทั้ง เรียกว่าพระไตรปิฎกทั้งหมดใครถามอะไรตอบได้ทั้งสิ้น แม่นถึงอย่างนั้น ลูกศิษย์ก็เป็นพระอรหันต์เยอะเป็นที่เป็นสามเณรก็เป็นพระอรหันต์ที่เป็นพระสงฆ์ก็เป็นพระอรหันต์ มีหลายองค์ แต่ตัวท่านอาจารย์เองไม่ได้เป็นอะไรเลย ที่กล่าวไปหาพระพุทธเจ้าในพระวิหาร เพื่อจะให้พระพุทธเจ้ารับรองคุณธรรมว่าตนเป็นผู้ได้พระอรหันต์ พระพุทธเจ้าพระองค์มีญาณอย่างรู้ มีเจโตปริยญาณคืออย่างรู้จิตคน พระสัพพัญญุตญาณ ก็รู้สารพัดอย่างด้วยญาณ พระองค์ก็รู้วาระจิตใจของท่านอาจารย์ผู้นั้น เมื่อกราบเสร็จ พระพุทธองค์ก็ตรัสถามว่า ข้ามาหาข้ามาธุระอะไรพระคัมภีร์เปล่า เพียงเท่านี้ก็พอแล้ว การที่พระพุทธเจ้าเรียกตนว่าพระคัมภีร์เปล่า ตนเป็นผู้ศึกษาพระคัมภีร์มาจบเจน ก็รู้ตัวว่าตนไม่มีอะไรเลยไม่ได้อะไรเลย จึงไปหาศิษย์ของตน ที่เป็นพระอรหันต์แล้วท่านก็ไม่ยอมสอน เพราะทิฏฐิท่านมากว่ากูเป็นครูอาจารย์ผู้อื่น อาจารย์เขากูรู้มาก พระท่านก็ทรมานเสียพระสงฆ์ พระขีณาสพ ท่านเป็นพระอริยะท่านก็ไม่ยอมสอน องค์ต่อๆไปก็ไม่ยอมสอน ไปหากี่องค์กี่องค์ท่านก็ไม่ยอมสอน องค์สุดท้ายไล่บอกนนไปหาสามเณรน้อย ก็ตัวเองมันหมดท่าแล้วไม่มีใครสอนให้ ก็ต้องไปหาสามเณรน้อย สามเณรน้อยนั้นก็เป็นพระอรหันต์ สามเณรน้อยก็บอกขอสอนไม่ได้เป็นสามเณรจะสอนครูอาจารย์อย่างไร พระทั้ง พระก็มีมากมาย อาจารย์ก็บอกว่าพระ ศิษย์ท่านไม่สอนไม่ยอมสอนขอให้สามเณรช่วยสอน สามเณรก็รู้วาระจิตเหมือนกัน ก็ต้องใช้วิธีทดสอบ เพื่อตัดทิฏฐิมานะออกเสีย ที่ใช้กระโดดสาสามครั้ง แล้วก็บอกอุบายให้เพียงอย่างเดียว จอมปลวกมีจอมปลวกอยู่จอมหนึ่ง มีรูอยู่หกรู เฮียมันเข้าไปอยู่ในจอมปลวก ให้อุดเสียห้ารู คอยดูจ้องดูอยู่ที่รูหนึ่งนะ เฮียมันโผล่หัวขึ้นมาจากรูแล้วก็ทุบหัวเฮียให้ตายเท่านี้แล้วก็ถึงนิพพาน ถึงปรินิพพาน ดูที่เท่านี้ ก็ยังมีในพระสูตร นี่ หน้า หน้าหวาดเสียว หน้าหวั่นไหวมาก กับพระภิกษุในปัจจุบัน ที่มองเห็นเช่นนั้น แล้วก็ พิมพ์หนังสือออกเผยแพร่ทั่วไปหมด คนที่ตื้นๆก็ไปหลงเชื่อเอาง่ายๆก็ไปทำไปยึดถือ ก็พลอยเป็นมิจฉาทิฏฐิไปด้วย เช่น ที่สอนง่ายๆสอนทำให้ทำจิตว่าง เท่านั้นไม่เอาอะไร ไม่ต้องนั่งไม่ต้องอะไรคิดเอาจิตว่างอย่างเดียวทำอะไรก็ให้จิตว่าง เขียนหนังสือก็ให้จิตว่าง เราฟังให้ดี เราฟังเผินๆแล้วก็มันง่าย รู้สึกว่าน่าจะทำ นี่ลัดที่สุดแล้ว เพราะจิตว่างนั้นเป็นจิตของพระอรหันต์ พระอรหันต์เท่านั้นจิตจะว่างได้ พระที่ยังไม่เป็นพระอรหันต์มันว่างไม่ได้ จะทำอย่างไรก็ไม่ยอมว่าง พระองค์จึงได้มอบกรรมฐานไว้ทั้งสี่สิบอย่าง ให้ทำกัน เพื่อให้จิตมันยึดกรรมฐานเสียจิตจะได้เป็นเอกคตา จิตจะได้มีสมาธิ เมื่อมีสมาธิจะได้มีญาณ เมื่อมีญาณแล้วก็จะได้มีวิชา เมื่อมีวิชาแล้วก็จะได้มีปัญญา ปัญญาของโลกุตระนั้นเกี่ยวกับญาณทั้งสิ้น แต่ทีนี้ที่จะให้ทำจิตว่าง แม้แต่ในพระสูตรก็บอกไว้แล้ว มีกล่าวอยู่ชัด คำว่าสุญญตาจิตและสุญญตาสมาธิ อนิมิตตสมาธิอัปปนิหิตสมาธิ สมาธิทั้งสามอย่างนี้ ที่ทำจิตอย่างนี้ เป็นการกระทำจิตของพระอริยะ พระอเสขบุคคลคือพระอรหันต์เท่านั้น ไม่ใช่ปุถุชน หรือพระสงฆ์สมมุติ หรือกำลังทำเจริญวิปัสสนาอยู่ จะไปทำเช่นนั้นได้ เท่านี้ก็ยังไม่ได้อ่าน ไม่ต้องอื่นไกล แล้วก็ไปเหยียบย่ำไปสู่สิ่งอื่นมากมาย จึงมากน่าสลดใจ ฉะนั้นเรา ผู้ศึกษาปฏิบัติธรรมของพระพุทธองค์แล้ว จงอย่าได้ทิ้งหลักพระไตรปิฎก ขึ้นชื่อว่าตำราของคณาจารย์ทั้งหลายนั้น ได้อ่านมามากแล้วตรวจดูแล้ว ทางต้นนะว่าไปตามระเบียบแบบแผนนะเช่นพูดทางสมถะวิปัสสนาก็มี ทางพูดทางวิ เจริญวิปัสสนาอย่างเดียวก็มี ทั้งสองอย่างพูดตรงตอนนั้นพูดไปอย่างนั้นพูดให้คิดให้นึก บางองค์ก็ ดำเนินไปตามมรรคทั้งแปดบางดำเนินไป ทางโพธิปักขิยธรรมด้วย แต่ว่าไม่รู้ว่าเอามาทำอย่างไรตอนนั้นเป็นแต่พูดแต่ว่า โพธิปักขิยธรรมนั้น นำมาใช้ด้วยแต่ไม่รู้ใช้ตรงไหนเวลานั่ง มรรคทั้งแปดนั้น เจริญไม่ได้บอกให้เจริญเป็นแต่ว่าเมื่อ ทำวิปัสสนาดีแล้วมรรคทั้งแปดมันก็สมบูรณ์เลย ว่าเท่านั้น และตอนปลายการที่จะเป็นพระอริยะทั้งหลาย ตั้งแต่พระโสดาสกทาคามีอนาคาพระอรหันต์ มันทำอย่างไร จึงจะได้อันนั้น จิตของเราเป็นอย่างไรขั้นไหน เช่นว่ารู้จักขันธ์หน้าดับอย่างนี้รู้จักไหมก็เปล่าทั้งสิ้น ขันธ์ห้าเรามีอยู่ทุกคน แต่เมื่อทำขั้นถึงขั้นที่ จะสัมมาสัมปยุตลงแล้ว เรียกว่าธรรมที่เราปฏิบัติอยู่เป็นอริยมรรค คือศีลสมบูรณ์ สมาธิสมบูรณ์ถูกต้องมีปัญญาสมบูรณ์ ทั้งศีลทั้งสมาธิและทั้งปัญญา มีกำลังเท่าเทียมกันและธรรมมันก็สัมปยุต ก่อนที่ธรรมจะสัมปยุต ขันธ์หน้ามันดับให้ดูซะก่อน เพราะว่ามาสัมปยุตแล้วมันก็จะผ่านถึงพระนิพพาน อยู่ในเหตุปัจจโยนะ ญาณปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโย วิ วิปยุตตปัจจโยอัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิกตปัจจโยอวิกตปัจจโยอยู่ตรงนี้ทั้งสิ้น นี่ แล้วตรงนี้ แล้วก็ละอะไรได้บ้างที่เป็นพระโสดา พระพุทธเจ้าก็ กล่าวไว้ในพระอภิธรรมในพระสูตรมีอยู่ครบ ว่าผู้จะได้ทำพระโสดานั้นต้องละสังโยชน์สามได้ ราคะโทสะข่มไว้ได้ ผู้จะเป็นละเป็นพระสกทาคามีนั้น ละราคะโทสะได้ครึ่งหนึ่ง ผู้จะเป็นอนาคานั้นได้ทำพระอนาคามีนั้น ละราคะโทสะได้เด็ดขาด เรียกว่า สังโยชน์ห้าเบื้องต้น ละได้เด็ดขาด สกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรามาส ราคะโทสะ ละได้เด็ดขาด เป็นพระอนาคามี แล้วก็ทำเบื้องสูง ละรูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะ อวิชชา เมื่อละเบื้องสูงได้อีกห้า ก็เป็นพระอรหันต์ มันมีไหมตำราเล่มไหนมี ไม่มี ไม่มีทั้งสิ้น ถึงถึงกับวิราคะธรรม วิราคะธรรม หมดแล้วกิเลสคำว่าวิราคะธรรมคำว่านิโรธ คำว่าอนาลัยอนาลโยนี่ ปฏินิสักโคนี่พวกเหล่านี้ก็หมายความว่า ถึงปฏิพานทั้งสิ้น แต่ทำทำที่แสดงทางวิทยุทางอะไรก็ตาม พอลงสุดท้ายบางทีก็ ก็วิราคะธรรมวิราคะ ทำไปเถอะนั่งคิดนั่งนึกไปเถอะพิจารณา แล้วมันเบื่อหน่ายขึ้นมาก็ วิราคะธรรมเกิดขึ้น ก็เป็นพระอรหันต์แหละถึงพระนิพพานแหละเท่านั้น ซึ่งไม่ตรงกับหลักของความจริงเลย ผู้ใดก็ตามที่นั่งนั่งนึกคิดอยู่นั้นเป็นวิตกทั้งสิ้น เมื่อจิตเป็นวิตกคือความนึกคิดอยู่แล้ว จิตที่เป็นสมาธิมันก็เป็นไม่ได้ แล้วก็ปฏิบัติไปเท่าไหร่ฌานสี่ไม่รู้จัก เมื่อฌานสี่ไม่รู้จักมรรคองค์ที่แปดบัญญัติไว้ชัด